ในกลุ่มของน้องที่เป็น แอล ดี นะคะ หรือ Learning Disability เนี่ย ในกลุ่มนี้ค่ะ เขาจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ที่น้อยกว่าเด็กวัยเดียวกัน โดยส่วนมากเรียนได้น้อยกว่าเด็กเดียวกันประมาณ สอง ปีขึ้นไปนะคะ สมมุติว่าน้องเนี่ยอายุสักประมาณ หก ปีแล้วนะคะ เขาควรจะเรียนได้ดีนะคะ ประมาณในช่วงของป หนึ่ง ปสอง แต่กลายเป็นว่าน้องเนี่ยยังมีหลายๆทักษะการจำตัวอักษรหรือว่าการสะกดคำเนี่ยที่ยังอยู่ในระดับของอนุบาลนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มนะคะที่ต้องใส่ใจว่า เอ๊ะ น้องอะค่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า โดยส่วนมากแล้วค่ะในกลุ่มของเด็กตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีในเรื่องของการเขียนนะคะ ที่จะจำตัวอักษรได้น้อย หรืออาจจะจำผิดพลาดนะคะ การสะกดคำที่อาจจะสะกดคำได้ไม่ดีนะคะ ไม่สามารถที่จะใส่เสียงหรือว่าสะกดคำได้เอง หรือในเรื่องของการฝึกคำนวณนะคะ หรือการบวกลบเลขนะคะ ในเบื้องต้น ในน้องๆเนี่ยก็อาจจะบวกไม่ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ มันก็จะส่งผลให้เวลาที่เขาเรียนนะคะ มันจะทำให้เขาเนี่ยขาดสมาธิด้วย เพราะว่าน้องอะค่ะ จะไม่สามารถทำสิ่งที่ยากๆสำหรับเขาในตอนนี้ค่ะ ซ้ำๆไปซ้ำๆมาได้ น้องก็จะเรียนร่วมกับเพื่อนในวัยเดียวกันไม่ได้ มันก็จะทำให้เขาอะค่ะ มีปัญหาในเรื่องของสมาธิ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนในกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในชั้นเดียวกันค่ะ